ก็รู้สึกว่าตัวเองมีความภาคภูมิใจในการทำงานได้เป็นส่วนหนึ่งของที่เป็นค่าของแผ่นดิน เนื่องจากว่าพื้นฐานของครอบครัวนะครับเป็นอาชีพเกษตรกร คุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกร และตัวเองเป็นลูกหนึ่งในแปดคน ซึ่งเป็นคนเดียวที่เข้ามาอยู่ในวงการราชการนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองมีความภูมิใจที่ได้ได้มาอยู่จุดนี้ แล้วก็ได้ตอบแทนแผ่นดิน รวมถึงได้ตอบแทนคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนคติประจำใจนะครับที่ผมยึดถือปฏิบัติมาตลอดก็คือเรื่องของการทำงานปัจจุบันให้เต็มที่เต็มความสามารถ และพยายามหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเองและก็พัฒนาพัฒนางานในอนาคตด้วย รวมถึงได้น้อมนำน้อมนำหลัก การทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นคติประจำใจในส่วนหนึ่งด้วยก็คือเรื่องของการศึกษางานอย่างเป็นระบบเพื่อเราจะได้พัฒนางานศึกษางานอย่างละเอียดขั้นตอนก่อนลงมือการปฏิบัติทุกขั้นตอนครับผม
ด้วยความตั้งใจ